นี่ผมก็มายืนอยู่ที่ ขนุนใต้ต้นขนุนทองดี ซึ่งคุณพ่อได้ปลูกไว้ ต้นนี้ประมาณสัก40 กว่าปีนะครับ ครับ40 กว่าปีแล้ว แล้วเดี๋ยวนี้ก็จะถ่าย ให้ดู น้ำตกป่าตะแบกนะครับ น้ำตกป่าตะแบกนี่มันจะไหลรินมานะครับ น้ำตกป่าตะแบกจะไหลรินมาเรื่อยๆ นี่ท่านก็จะเห็น อันนี้ น้ำตกไหลจากลานหิน อันนี้หน้าฝนมันจะมีน้ำทีนี้หน้าแล้งบางครั้งก็ไม่มีนะน้ำไม่มี อันนี้ น้ำไหลลงมาสวยงาม น้ำไหลขึ้นมาสวยงาม ด้านขวาโน้นก็จะเป็น ทางลงทางขึ้นทางลง น้ำตกป่าตะแบกนี่แหละผมก็พยายามพัฒนาหน้าแล้งนี้ก็จะเอาดินหินลูกรังใส่ดินลูกรังใส่ จะมองขึ้นไปสวยงามมากป่าตะแบกเวลามันออกดอกหน้าเดือนมีนาสวย ดอกสีชมพูสวยงามมากเลยครับ น้ำตกป่าตะแบก ซึ่งต้นน้ำมันอยู่ข้างบน นะฮะต้นน้ำมันอยู่ข้างบนเกิดจากฝนตกที่แล้วก็ มันก็จะไหลมารวมกันนะครับไหลมารวมกัน อันนี้ต้องเป็นลานหินนะครับลานหิน ลานหิน เนี่ยลานหินมันก็น้ำก็จะซึมลงมา อันนี้ผมอนุรักษ์เอาไว้ อันนี้ก็เป็นแอ่งน้ำ เดินขึ้นไปตรงนั้นก็จะมองเห็นนะโคนเนี่ยโคนต้นตะแบกทั้งนั้นเลยครับต้นตะแบกทั้งหมดเลยนี่ ต้นตะแบก ครับ อันนี้ก็ขึ้นไปต้นน้ำจะอยู่ข้างบนเดินไปไกลพอสมควร ครับ น้ำมันก็จะไหลลงมา เป็นน้ำตกเล็กๆสวยงามก็หน้าฝนนี่สวยงามเลยครับ ฮะ เห็นมาไหลมาสวยงามมันจะเห็นราก เห็นต้นตะแบกนะครับเป็นเงาต้นตะแบกเกิดตามธรรมชาติ ไม่ได้ปลูกนะครับอันนี้เกิดเอง เกิดเองแล้วเราก็อนุรักษ์เอาไว้ นี่เราเห็นโคนต้นตะแบก เมื่อก่อนนี้แถวเนี้ยเนี่ย ผมเคยเอา ต้นผักหวานป่ามาปลูก30 กว่าต้น ผลปรากฏว่าไม่รอดเลยครับตายหมด นะตรงนี้เราก็จะไม่ตัดหญ้าแล้วครับปล่อยให้มันรก ปล่อยให้หญ้ามันขึ้นเนี้ย เพื่อที่จะมันจะได้เกื้อกูลกัน นะครับ ให้มันเขียวชอุ่มอย่างนี้สวยงามมากนะครับ อันนี้เป็นต้นเอื้องนะเนี่ยเอื้องไกลๆต้นเอื้องครับ ดอกออกมาสวยนะครับอันนี้ที่มองไปด้านล่าง นะครับอันนี้โคนต้นตะแบก มองไปด้านล่างก็จะเห็นเป็น โคนต้นตะแบก ธรรมชาติสวยงามมากเลยผมอนุรักษ์ไว้ ครับอนุรักษ์ไว้ นะโน่นจากด้านโน้นก็จะมีคนงานกำลังตัดหญ้าอยู่ครับแต่จะไม่ให้ตัดเข้ามาในนี้ อันนี้อนุรักษ์ไว้ ให้มันช่วยพยุงกันไปให้มันเกื้อกูลไป ดูครับรากไม้นี่เกิดธรรมชาติเนี่ยเข้าฝังเข้าไป ธรรมชาตินี่สวยงามจริงๆอะตรงนี้ เราจะอนุรักษ์ไว้เลยไม่ให้ใครมาทำลายตรงนี้จะเป็นธรรมชาติ จริงๆครับ ท่านจะมองเห็นไปไกลๆตรงโน้นเนี่ย จะเป็นต้นทิ้งถ่อนกับสี่ต้นนั้นคู่ขึ้นไปสี่ต้นนั้นก็คือต้นมหาดต้นหาดนะครับต้นหาด ต้นหาด อันนี้คนงานผมกำลังตัดไปตัดหญ้าไป ตรงนั้นก็จะเป็นป่าตรงนั้นเราจะไม่ปลูกไผ่นะครับเราจะไม่ปลูกไผ่แล้ว เราจะปลูกต้นไม้ป่าเช่นพยุงหรืออะไรต่างๆเสริมเข้าไป อนุรักษ์เขาเอาไว้ให้มันเป็นป่าที่สมบูรณ์และก็สวยงามนะครับ อันนี้เป็นทางขึ้นทางลง มันจะชันๆสักนิดนึงแต่หน้าฝนจะพยายามที่ให้มันลงได้ ให้มันขึ้นได้ลงได้นะครับตรงนี้ ตรงนี้ให้มันขึ้นได้ลงได้ทางชันต้องหน่อย นะครับตาแบบผมก็จะวันนี้ก็จะ เอาหินมาลงนะครับ